สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมล้อมือสองขอบ15นะครับผมเป็นล้อลายใบพัด สีดำนะครับผมเป็นล้อลายใบพัดสีดำนะครับผมไปชมสภาพกันเลยนะครับ นี่ครับผมสำหรับสภาพล้อนะครับผม สภาพสวยเลยนะครับผมสวย ไม่มีรอยเลยนะครับผมสวยไม่มีรอยนะครับผมเนี่ยครับสภาพ 95% ได้นะครับผม 95% ได้นะครับผม มีแค่รอยหมองๆตามการใช้งานนี่แหละครับผม ไม่มีรอยเบียดนะครับผมไม่มีรอยเบียด นี่ครับผม สวยๆนะครับเนี่ยครับ นี่ครับสลักเลยนะครับผมเซเว่นฟิปนะครับผมสลักเซเว่นฟิป ลายสปอร์ต ไลน์นะครับผมสปอร์ตไลน์ นี่นะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผมแทบไม่มีรอยนะครับผมแทบไม่มีรอยเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับผม สวยมากครับผมเนี่ยครับ Extreme ครับผม Extreme ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมชุดนี้นะผมเป็นล้อขอบ15นะผมขนาด4รูร้อยนะครับ ขนาด4รูร้อยผมให้ดูทุกวงนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับสภาพสวยเลยนะครับเนี่ยครับ แทบไม่มีรอยนะครับผมแทบไม่มีรอยนะครับผมสภาพนี้ 95% เลยนะครับล้อมือสองชุดนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นล้อสีดำนะผมล้อสีดำขนาด4รูร้อยนะครับผมสำหรับรถ เก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไป เนี่ยครับ ดูสภาพครับผม สวยมากครับผมแทบไม่มีรอยนะครับผม หาตำหนิแทบไม่เจอนะครับ เนี่ยครับ ล้อมือสองสภาพนี้ก็ ถือว่าสวยสุดๆแล้วครับผม แค่นะครับผม สำหรับล้อชุดนี้นะผมเป็นล้อขนาด15นิ้วนะครับผมล้อขนาด15นิ้วกว้าง7นะครับผมกว้าง7นะครับขนาด4รูร้อยสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์โทร0857743191นะครับผมหรือจะเป็นไลน์ก็0857743191เหมือนกันนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมเป็น ล้อใบพัดสีดำนะครับผมราคา 5,900 บาทนะครับผมราคา 5,900 บาท รวมส่งนะครับผม 5,900 บาทนี้ส่งฟรีนะครับผม 5,900 บาทส่งฟรีหรือลูกค้าจะมาใส่ที่ร้านก็ได้นะครับผม ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมถ้ามาใส่ที่ร้านก็ใส่ฟรีเหมือนกันครับผมใส่ฟรีเหมือนกันถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะครับผม เราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผมส่งฟรีนะครับผมในราคา 5,900 บาทจบเลยนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผม ครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีล้อเข้ามาใหม่ๆเราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ